โหนี่เกมว่ากับพบกับผม RiKuGZ กับเกม Terraria กันอีกแล้วนะครับ ผมกับซีรีส์ Welcome Back นะครับ หรือกลับมาเล่นอีกครั้งในรอบหลายปีนะครับ ตอนนี้เราได้เจอปัญหาที่เรียกว่า อีเวนต์ก๊อบลินบุกนะครับผมแต่ก็ยังไม่ทันได้จะไปไหนเลย <laughs> โอ้โอ ซึ่งนะครับตอนนี้เราได้เข้าสู่ช่วงอีเวนต์ก๊อบลินเรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่เราได้ทำการกระทืบคาทูรูไปอ่า <laughs> กระทืบไอออฟคาทูรูไปนะก็ตอนนี้ทำให้อีเวนต์ก๊อบลินมาบุกเรานะครับ โอเคซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเมื่อมีก๊อบลินมาบุกเราจะสามารถ ได้เจอกับ เอ็น พี ซี ก๊อบลินนะที่สามารถทำให้เราสามารถตีบวกของได้นะครับแต่ว่า เอ็น พี ซี นั่นก็ต้องไปโทรหาเอาอีกรอบหนึ่งนะก็คือใช้ดวงตามหาเหมือนเดิม นะครับผมโดย episode นี้เราจะไปสำรวจ jungle นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็โดนก๊อบลินบุกก่อนซึ่งเป็นอะไรที่ทรหดชีวิตมาก และเกลียดมากไอ้ตัวยิงเวทเนี่ย ล็อกไม่ได้ด้วยมันไม่ใช่ล็อกไม่ได้ มันเป้ามันไม่ยอมล็อกให้ผมนะก็เลยทำให้อะ โอ้ชิชิโอ้โอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น ซึ่งผมเกลียดมันตรงที่ว่ามันว้าไปว้ามานี่แหละไม่ยอมมาตีเราซึ่งหน้านะครับ โอเคครับผม <coughs> ที่แรกวันนี้กะว่าจะไปที่ biome jungle นะเพื่อไปไอตามหาของสักหน่อย นะครับผมแต่ว่า ปุ๊บเดียว เอ บี ซี ไอ ไม่ทันไรเลยปุ๊บเดียวนั่นเนี่ยมาเลย <laughs> ไม่ตายเถอะจะรีบมาไปไหนเนี่ย พอเลือดเยอะพอตีเคลียร์อะไรเสร็จมันก็มากันเป็นก่อเป็นกำเลยโอ้ โอ้โอ้ ใจเย็นเพื่อนเรายังไม่อยากกลับบ้านตอนนี้ เรายังไม่อยากกลับบ้านตอนนี้นะครับอาบิเกลช่วยหน่อยหาช่วยตีหน่อย อ่าโอเคล่วงไป เราไม่มีดาบที่มันตี รวมรวบรวบตัวนะก็เลยทำให้เราไม่สามารถตีโดน พลังเวทของไอ้นี่ได้ แต่ทำได้อย่างนี้คือเหาะขึ้นสูงมั้งแล้วมันจะวาร์ปขึ้นมาอะไรไงอ่ะ อืมโดนลงไป <laughs> อ่ะมาข้างหลังอีกแล้ว อ่ะวาร์ปขึ้นมาดิตีไม่โดนก็ต้องวาร์ปขึ้นมา โอเคฝนจะตกละดีมาก มันต้องวาร์ปขึ้นมาแหละ อ่ะโดนตีโดนอาบิเกลตี โอเคครับอย่างน้อยเราก็ดีที่ทำให้เราเคลียร์อันนี้ได้ไวขึ้นนะเพราะเราทำที่ฟาร์มลาวาไปแล้วนะ ถือว่าโอ๊ย ถือว่าดี นะครับผม โอ้ยลูกธนู โอเคมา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 ใกล้ๆเอออย่างนี้แหละชอบมาใกล้อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็รอให้เว็บหมดนะครับผมรอให้ก๊อบลินมันครบร้อยเปอร์เซ็นต์ มา มา โดดลงมา โดดลงมา โดดลงมาให้หมด จะร้อยแล้ว อีกนิดนึง เก้าสิบห้าแล้ว เร็วๆ <laughs> รีบมา ลงมาให้หมด ลงมาให้หมด อืม มีจะมาอีกน้อยทูเวทเนี่ย โอเค เรียบร้อยหมด หมดกิจกรรมพอดี โอ๊ย โอ้ย <laughs> โอเค หมดแล้วก็ไปกันสิเฮ้ย อืม โอเค โอ้โอ้เสียงรถดังๆ ของนี่สิ โอ๊ย อ๋อ เราลงลาวาเป็นไรก็หรอ โอ้ เป็นนี่หว่า <laughs> เมื่อกี้เราลงลาวาไม่เป็นไร โอ้โอ้โอ้ลาวาแพทนี้แรงเว้ย ได้ตังมาเก็ตโกกับลูกน้ำ โอเคครับ ตอนนี้เราได้แพลทินัมหนึ่งแล้วนะฮะ โอเค ไปทำภารกิจของเราต่อกันนะฮะ วันนี้เราจะไปสำรวจ jungle นะครับ เพราะเรายังไม่ได้ไปสำรวจนั่นเอง ถ้าโชคดีก็จะเจอก๊อบบินพอดีเลยนะมั้ง เดี๋ยวจะไปย้าย เอ็น พี ซี ด้วยนะตอนนี้ เอ็น พี ซี ที่เหมาะที่อยู่ biome นี้มากที่สุดจะเป็น Dryad นะฮะ เอา Dryad มาแทนน้อง Zoologist นะครับ เพราะ Zoologist ไม่ไม่ชอบป่า jungle นะครับ ส่วนไอ้นี่ชอบ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะทำทางลงกันตรงนี้เลยนะครับ เราจะหย่อนระเบิดนั่นเอง แต่ก่อนอื่นผมขอ ทำบ้านให้ตัวเองก่อน โอ้โหขี้เกียจไอ้นั่นขี้เกียจไอ้เวลาฆ่าตายข้างล่างผมขี้เกียจ warp pylon มาใหม่ ขอสร้างบ้านให้ตัวเองอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ โอเคประมาณนี้พอแล้วมั้งไม่ต้องสร้างใหญ่โตมโหฬารมากแค่สร้างให้ตัวเองอยู่ก็พอ อ่าฮะ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ แล้วก็วางเตียง วาง แบนเนอร์ข้างหลัง วางทับแบนเนอร์ได้อยู่มั้งเนาะ ปัก torch ลงไป โอเคจะนอนจะ save กด save ไม่ได้แฮะ อ่าไม่ save ไม่ได้เว้ย แสดงว่าไม่ได้นะฮะ ต้องสร้างให้มันดู อันนั้นกว่านี้ อ้าย ยุ่งยากจริงจะสร้างบ้านเฉยๆเนี่ย อ่ะงั้นเอาตรงนี้ก็ได้มั้ง สงสัยมันบอกว่าไม่เหมือนบ้านมั้ง เขาก็เลยไม่เอา <laughs> หลังแค่นี้น่าจะได้อยู่ใช่ไหมเพื่อนอืม หลังแค่นี้ได้ใช่ไหม เนี่ยก็แค่สร้างเซตชั่วคราวนะโถ เป็นไงบ้านเรามีน้ำตกด้วยอ่ะ ทอสนี่มาปักเลยอ่ะ อืม ไม่ได้ว้า เราเรื่องเยอะอะ เราเรื่องเยอะจังเลย ไม่ใช่ช่างมันไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นได้ยังไง เป็นสิไม่เป็นได้ยังไง เออ เราต้องสร้างแบบเป็นประตูว่ะ ลองดูก็ไม่เสียหาย ปิดตรงนี้ แล้วก็อุดรูข้างล่าง โอเค แล้วเอาแพลตฟอร์มวางแบบคล้ายๆประตูนะ ไอ้แพลตฟอร์มนี่มันใช้ได้นะ อืม โอเค จากนั้นก็วางเตียง แล้วก็ขุดรูออกไปหน่อย โอเค ประมาณนี้ กด save อ่าได้ อืม เรื่องเยอะจริงด้วย <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะลงกันตรงนี้เลยนะ แต่เราจะไม่ลงด้วยตัวเรานะ เราจะลงด้วยระเบิด เพราะเราขี้เกียจขุดนั่นเอง มันมีเยอะอยู่ แปดสิบห้า ลูก ใช้ได้ยาวๆ เดี๋ยวเอาไปแทน แทนระเบิดลูกเล็กดีไหม อ่ะ ระเบิดลูกเล็กแล้วกัน เฮ้ย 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 ไม่ตายว่ะ แข็งแกร่ง แต่ใครนายอยู่นั้นนานๆเนี่ยจะร่วงลงไปได้จะตัวแตกนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เอ็น พี ซี มันเกิดมาอยู่แล้ว โอเค มันทำรูลงไปตรงนี้เลย แล้วดู เอ็น พี ซี ด้วยร่วงไปถึงไหน เอาไม่ร่วงเนาะ <laughs> หย่อนลงไปเลยยาวๆ อ๋ออ๋อ ไม่น่าจะลงแล้วมั้ง เพราะ เอ็น พี ซี มันไม่ร่วง อ่า จริงด้วย ตัวต้องหย่อนระเบิดเป็นจังหวะจังหวะด้วยนะฮะ ถ้าหย่อนเร็วไปก็ระเบิดก่อนมันก็ลงไม่ถึง ที่จริงมันก็มีทางให้เราลงนะ แต่เราไม่ แต่เราไม่ได้ไปหาด้วยนะ บุคคลขี้เกียจประจำปีเนี่ย ทางลงน่าจะอยู่ตรงนั้นมั้ง ไม่ดิ มีแต่น้ำ อินดี้ซะอย่าง โห โอเค อย่างนี้ก็ได้อยู่ มันไม่มีสูตรที่ทำให้ระเบิดระเบิดไวๆใช่ไหม <laughs> โอเค น่าจะลงถึงแล้วนะตรงนี้ ตุ้ม โอเค พอลงมาถึงแค่นี้เอง <laughs> นึกว่าจะลงลึกกว่านี้ ไม่เป็นไรฮะ เรามีระเบิดเหลือเฟือ อ่ะ เอาปาผิด ไม่เป็นไรกับระเบิดนี่ชอบปาระเบิดผิดตลอดเลย ลงไปให้ถึง เดี๋ยววันนี้จะไปดูของข้างล่างนะจะฟาร์มของสักหน่อย ถ้าโอเคก็จะทำฟาร์มด้วยนะฮะ โอเคปักเขาสักนิดหนึ่งเพราะหมวกเริ่มเพราะไม่รู้อ่ะอ่ะอ่ะ เอาเอา เพราะไม่รู้ว่าหมวกเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว ความสว่างเริ่มไม่มีแล้ว หมวกอันนี้ทำให้สว่างน้อยมากเลย โอ้ย นี่ยังล้มถึงไหน โดน โดนพิษ โอเค ก็ยังลงไม่ถึงอยู่ดีอืม <laughs> ต้องหมดระเบิดไปกี่โลกยังลงไปถึงที่หมาย โอเค อ่ะ เหนื่อยขุดอีกแล้วเนี่ย โดนนี้ซื้อไดนาไมต์มาสัก สิบยี่สิบลูกน่าจะน่าจะไวอยู่ หรือว่าไม่ก็ไปฟาร์มหาระเบิดไอ้นั่นต่อไอ้ระเบิดในไอ้นั่นอะในทะเลทรายเออ <laughs> ระเบิดนั้นโอเคอยู่นะ เรื่องการขุด อ่ะรีบปาให้หมดเลยแล้วกันเนาะ ถึงไหนถึงกัน เนี่ยมันลงได้แค่นิดเดียวเอง ต้องลงไปลึกๆหน่อย โดนอะไร <laughs> โดนมอนเออ เรานี่จะมีปัญหากับระเบิดอยู่เรื่อยเลย โอ้ย โอ้โหปฏิกดาเมจ โอเคคงไม่พ้นขุดหรอกมั้ง <laughs> ไม่มียาสปีดแย่จัง ขอดูแมปได้ไหมมีโอ้โห ลงได้แค่นิดเดียวเอง ลงได้แค่นี้ก็ลำบากแล้วแหละตอนนี้ โอเคครับโอ้ย <laughs> เปิดต่อมเลิฟรถกันด้วยวิธีนี้เลยแหละ ตอนรับก็ damage พิษเลยเหรอตอนนี้ร่วงลงมานะเจอไอ้รางรถไฟพอดีแล้วก็เจอผึ้งด้วยก็ถือว่าดีไปนะจะได้เอาไอ้นั่นด้วยไอ้ เหล็กในมันที่มันติดพิษนะมันจะมีเหล็กเหล็กในที่มันติดติดพิษอยู่ โอเคแล้วก็เจอไอ้นี่ด้วยไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะสปอร์หรือสปอร์หรืออะไรนี่เนี่ยอย่ายิงมาโอ้โห <laughs> ไอบิเกลฝากด้วย ต้องให้โอ้หนูน้อยแอบิเกลช่วยตีนะฮะโอ้โหแต่มันก็ตีแรงอยู่เลย โอเค เดี๋ยวขอไปดูด้านซ้ายก่อนว่ามีอะไรมากไหม มีผึ้งนี่อีกแล้ว อ่ะหายไปแล้ว โดนรถไฟชนกระเด็นเหรอ <laughs> เมื่อกี้เหมือนมันเดินเมื่อกี้อยู่เดียวโอ้โห โอ้โห damage ไม่น่าเล่นเลยนะน่ะ damage แรงใช้ได้เลยนะน่ะ โอ้ย อ๋อนี่ไงโดนรถไฟชน อืม แต่ผมน่าจะตายแล้วเนี่ยโดนพิษ โอ เค หาที่หลบก่อนนะฮะ จะตายเอา ถ้าโดนอีกนัดหนึ่งนี่ตัวแตกเลยเนี่ย อ๋อมีกล่องด้วย ทิ้งถุงมือก่อยอีกแล้ว เอามาทำเยอะแยะถุงมือเนี่ย อุ้ยน้ำผึ้ง ไม่ได้ถังมาด้วย อ่ะแย่จังไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลงมาใหม่ ไหนดูซิมีอะไรแถวนี้บ้างหัวใจมีแล้ว หัวใจมีเยอะแล้ว โอเคมาฝั่งนี้ก็คือออกนอกไบโอม jungle เดี๋ยวค่อยมาทีหลัง แต่เมื่อกี้เหมือนเจอบ้านไง อ่านี่ไง จุ๊บ โอ้ย ปิดอีกแล้วบ้านนี้มีอะไร ในกล่องมีปืนพลุกับตัง เก็บของแล้วหมดเต็มตัวแล้วเนี่ย <laughs> ของจะเป็นมันก็เยอะนะแต่ของไม่จำเป็นมันก็เยอะเหมือนกัน โอเคกล่องสำคัญนะเก็บไว้เยอะๆ บางทีโลแดชเราติดนะ แล้วบางทีก็ไม่ติดใช้ยากยาก โอเคกลับไปสู่อ้อมอกอ้อมใจของ jungle ต่อนะอ๋อ เนิร์ดโอ้เนิร์ดมาก <laughs> โอเคด้านซ้ายไปเมื่อกี้คือเป็นพื้นที่ปกติไปด้านขวาต่อ ด้านขวาน่าจะไปไม่ไกลก็น่าจะสุดแล้วมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีของดีตรงนั้นจะพลาดได้ยังไง มีของดีตรงนั้นจะพลาดได้ยังไง อ๋อยังมอไซค์ อ่า ขอของดีๆหน่อยเอ้ยถุงมือเขียว ทอง ยาเรืองแสงเอามา กับทองเอามา อย่างอื่นไม่เอาจะเอาทอง กว่า โอ้โหพญาผึ้งเต็มเลย เจ้าผึ้งน้อย มาให้ตีหน่อย อู้ ไอสป เรียกอะไร สปอร์ หรืออะไร เต็มเลยดูสิ แล้วก็มีดอกไม้ทำยาด้วย ของดีๆทั้งนั้น แต่ไอ้ข้างบนนั้นไม่น่าจะให้เราง่ายๆด้วย <laughs> อย่ามาต่อยกันนะ อ้าว fairy เจ้า fairy น้อย โอ้โห มาแล้ว อุ๊ย โอ้โห เสียงรถ มานี่ให้ตีหน่อย เอ้ย ให้ตีน้องแบ็คหน่อย โอเค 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 แป๊บหนึ่ง fairy ใจเย็น <laughs> อย่าเพิ่ง <laughs> ขอเอาของ ขอเอาไอ้สปอร์กัน โอเค เหมือนจะมีกล่องอยู่ฝั่งนู้นนะ fairy fairy มันจะไป แต่ก่อนอื่นขอเช็ครถไฟให้สุดก่อน เอ๊ะ เมื่อกี้ต้นไม้ปะ ใช่ไหม อ่า ใช่โดยต้นไม้จริงด้วย fairy จะพามากล่องนี้นี่เอง กล่องต้นไม้ มีตังกับที่วับ โอเค แล้วก็มีผึ้งรอเราอยู่หุ่น น้ำผึ้งอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำถังน้ำมาตักด้วย ขอเช็คให้รอบคอบหน่อยซิว่าสุดทางจะเป็นอะไร โอเค สุดทางไม่ใช่นี่ เออ ไอไอไอ ไอดอก ไอไอแง่งไม้นี่ ไม่โอเค ไม่โอเค ตีแรง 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 โอเค เก็บสปอร์ต่อ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ โอ้โห มาเจออีกแล้ว เกลียดมันมากเลยอะ มันกวนอะ โคตรเจ็บ โอ้โห เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ คุ้นคุ้น โอ้โห ลังบอสพึ่ง ว่านะคุ้นคุ้น อืม อยู่ตรงนี้เลยดอกพี่ เก็บ ต้องเก็บอาบิเกลก่อนนะ กลัว <laughs> โอ้โห โอ้โห แค่ลูกมัน แค่ลูกมันจิกนะ นี่แค่ลูกมันจิกนะ จะเก็บลูกมัน เอ้ย จะเก็บอาบิเกลไม่น่าดีแล้วแหละ ถ้าลูกมันจะมาจิกขนาดนี้ <laughs> เอาดี โอเค เจาะขึ้นดีกว่า เพราะว่าข้างหน้ามันน้ำผึ้งเยอะ อืม นี่ฮะ มีอาบิเกลช่วยก็ดีอย่างหนึ่ง ต้องใช้เชือกเกาะด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนน็อกแบ็ก อ่ะโอเครางประมาณนี้ น้ำผึ้งของดี น้ำผึ้งของดี โอเค ขอเข้าไปดูหน่อยได้ว่า ไอ้ไข่พญาอยู่ไหน โอ้ สลามก็มาแจมด้วย อิสลาม ปล่อยไปอย่างนี้ ตีไม่ถึง อืม โอเค ถ้าเรามาดูไข่ โอเค ไข่อยู่ข้างบนนะฮะ น่ะ เออ จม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  ขอร้องละ อาบิเกล อย่าไปแตะโดนไข่มันเชียวนะ โอเค รู้แล้วว่าไข่อยู่ตรงนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว โอ้ มีรางรถไฟข้างบนด้วยแฮะ ดีจังเลย ขอเช็ครอบๆหน่อย ถึงนี่ แล้วถ้าลงไปจะถึงไหน โอ้โห ตัวอะไรวะนะ <laughs> รางนี้ถึงไหนเอ่ย อ๋อ โอเค ถึงแค่ตรงนี้เนาะ ก็ยังดี ชึบ โอเค อย่างนั้นก็สามารถสำรวจต่อได้ยาวๆแล้วทีนี้ เพราะเราลงมาลึกแหละ โอเค โอ้ย สูงสูงสูง สูงสูง เออ เกลียดไอ้ตัวผึ้งมากเลย คอยยิงงั้นใส่ นะ ไม่แค่ โอ้ย จะถือปืนถือผิด อาบิอาบิเกลเราไล่เจาะทุกตัวที่ เฮ้ย อะไรนั่น โกปะน่ะ โอ้โห โก เราทุบโดนลักกี้เหรอ <laughs> ดูดิ โกเต็มเลย โอ้ ได้เท่าไหร่ โอ้ สิบห้า สิบห้าเหรียญ คุ้มไหมเนี่ย ขอเก็บก่อน เก็บตุยเอา ไม่ได้ไม่ได้ ตุยจะไม่ดีเอา <laughs> โอ้ รวยแล้วตอนนี้ ขี่ลงไปข้างล่างดีเลย อ๋อ มีไอ้นี่อยู่ สปอร์เห็ด ไม่ใช่ สปอร์ดอก ชิสลามพิษ ทำไมปืนเรามันเล็งข้างบนวะ จะยิงสลามไหมเนี่ย ปืนมันเล็งไปหาอะไรไม่รู้ โอเค โอ้ติดแยงมุมอืม นี่ก็ยิงเราฟรีเลยดิ ยิงฟรีเลยยิงฟรีเลย โอ้ยโดนอะไรอีกอะ ป่า jungle นี่โหดร้ายจริงๆเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ตัวอะไรวะ อ๋อพึ่ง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  พึ่ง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  เก็บตังค์กับของก่อนเพราะรู้สึก อืมว่าเราต้องตุยเพราะติดพิษเยอะแหละ โอ้ยเหี้ย ลงมาที่รูเดิมก็เจอสลามเหมือนเดิมอีกแล้ว โอ้โหแล้วเราทำไมมันเยอะจังเลยอะเนี่ย แคป โอเคกล่องนี้เก็บไปแล้วเนาะ โอ้ตามมาถึงนี้เลยเหรอพรี โอเคตรงนี้ไม่มีอะไร ก็ไปทางฝั่งนี้ต่อเจอบ้าน แล้วก็เจอผึ้ง ติดพิษอีกแล้วไม่ชอบเลย <laughs> แฟรี่ เจอแหวน ก็ยังดีที่เป็นแหวนไอ้นั้นอยู่เคยใช้ ขอเก็บของที่ไม่จำเป็นแป๊บ แหวนรีเจน มีกล่องฝั่งนู้นอ่ะ อ๋อหัวใจใช่ไหมอ่าใช่ด้วยปลอมหัวใจแบบนั้น โอเคจะร้านไฟอีกแล้ว <laughs> ภารกิจของนักสำรวจโอ้โอ้วัด jungle โอ้ โอเค โอเคโอเคโอเค ฝั่งนี้วัด jungle นะฮะ ไหนฝั่งนี้มีอะไรเอ่ยขอไปเช็คหน่อย เดี๋ยวขอสปอร์นี่ก่อนนะฮะ จำเป็นจะไปทำดาบ ทำอาวุธใหม่ อาวุธใหม่นอกจากดาบนี้ก็ยังมีดาบที่โกงกว่านี้ อ้อมีบ้านด้วย ไม่เสียแรงขึ้นมาสำรวจ มีรองเท้า speed อืมรองเท้า speed นี่มีแล้ว ฝากดินก่อนนะขอรองเท้าก่อน <laughs> อันนี้มีโอ้ยชิด โอ้โห นั่งรถไฟพอดีเลยมา ขอไปดูฝั่งขวาหน่อย โชคดีถือว่าเจอว่า jungle ไวก็โอเคฮะทำให้เราสามารถแบบ เวลาสู้บอลหลังๆได้เสร็จเลยเราไม่ต้องตามหา <laughs> จะเบรกเอากล่องโธ่เจอผึ้งยักษ์ โอเคครับผมแล้วขอมาเก็บ ไอ้กล่องทองจะไม่ไว้ใจเองอีกแล้ว อ่ะ <laughs> โอเคนะ อย่ามีระเบิดรอบสองรอบสามนะ รอบเดียวพอนะ <laughs> โอ้ย เล่นรางรถไฟขาดเลยนะ เปิดออกมาของก็ไม่ค่อยดีด้วย แต่แรงเชียระเบิดเดียวเลย รู้เรื่อง โอ๊ย เกลียดผึ้งมาก ฝั่งนี้มีอะไรให้หาม ให้ฟาร์มหรือไม่ โอ้ต้นไม้ ต้นไม้ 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 มีของ อ้อ มีคาถาปลูก ปลูกหญ้า ตีได้ ปลูกหญ้าได้ ของดี นิดนึง สำหรับคนที่อยากปลูก เฮ้ย ก๊อบบิน อ่า พอดีเลย เยี่ยม เจอก๊อบบินแล้ว ของดี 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 โอเค ในข้างหน้ามีอะไรอีกไหม หมดแล้วเนาะ สุดท้ายได้แค่นี้นะครับ ไม่ต้องมาลองง่าไปเลยไป แล้วก็กลับไปที่เดิมฝั่งนู้นนะครับ ไปดูฝั่งนู้นต่อ พอเราอยู่นี่นาน สลามสกาย ไม่เป็นไรฮะ ไม่ตี <laughs> ไม่ตีไม่ยุ่งนะ ปล่อยให้มันตกไป ปกติแล้วบอสเกิดแน่นอนฮะ ตีครบร้อยห้าสิบปั๊บบอสเกิดเลย เอาไว้ก่อน <laughs> ฝั่งนู้นเราไปสำรวจแล้วเนาะ ถ้าจำไม่ผิด อ่า ใช่ เราไปสำรวจแล้ว เรามีทางให้เราลงไหม ก็ไม่มีนะ ลงได้อยู่แถวๆนี้เนาะ อ่า ตรงนี้ โอเค ไปลงฝั่งนี้ต่อแล้วกัน สำรวจของ เฮ้ย อืม อืม เยอะจริงๆเลย แถวๆนี้ แถวๆนี้ อืม ลงได้ไหมเอ่ย โอเค ลงไม่ได้ มีแต่น้ำ อืม เกลียดเชือกผูกตัวเองเหลือเกิน ส่วนฟาร์มจะทำตรงไหนดีนะ ตรงที่มีพวกผึ้งสปาวเยอะๆ โอ้ย ตกใจหมด เอ๊ะ ของเต็มแล้วเต็มอะไร โอ้ย โอเค ก็ไม่มีสถานที่ให้สำรวจเพิ่มหรอก แต่ก็มีนะ ลงข้างล่างไปอีก แต่จะรอดหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง ตังในตัวเท่าไหร่ หนึ่งโก ขอ ฟาร์มสปอร์ไปให้มากๆเท่าที่จะทำได้ก่อน อ้อมีข้างล่างมีกล่องด้วย แล้วก็ โอ้โห ผึ้ง ผึ้งใหญ่ไม่น่าไว้ใจ ตีแรงชิบหาย มีรองเท้าปลูกหญ้ามั้งเนี่ยถ้าจำไม่ผิด เก็บอะไรดี อ่ะพบเพลิง เอารองเท้านี่มา อุ้ยเสียดายเนี่ยมียาด้วย เอาเก็บหินไป โอเค ข้างล่างลงได้อีกไหม มีแต่น้ำมันเนาะ เพราะเราก็ไม่ชอบ รุยน้ำซะด้วยสิ ที่ขุดเราขุดได้ไม่เร็วพอ อ้อย ปีกก็ใช้ได้ไม่นานเท่าไหร่ แต่ก็ อืม แต่เราไม่ชำนาญฮุกด้วยสิ โอ้โห ลำบากจังเลย <laughs> ใช้ใช้ฮุกไม่เก่งนี่ลำบากจังเลย ไม่มีที่ให้สำรวจแล้วนะ โอ้ยใยมุม ใยแมงมุมเยอะจัง ต้องมีพึ่งแต่รอตีอยู่ไอ้พึ่ง พวกพึ่ง จากโคนต้นไม้มีอะไรไหม ไม่มีเนาะ จำไม่ได้ว่าต้นไม้มีกล่องกี่กล่อง แต่ข้างน่าจะมีกล่องเดียวแหละ พี่ก็เยอะจังเลย มาดิ ผมมีโล่ กระทูรูนะ แต่โล่กระทูรูจะละตายเลย อุ้ย ตีไม่ถึง ตีไม่ถึง อาบิเกลตีไป อาบิเกลตีไป โอ๊ย โอ้ย โอเค ว้า โอเค โอเค พอ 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 แค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวอุดรูกัน เดี๋ยวค่อยทำรูดีๆ เดี๋ยวเดินล่วง เอ บี ซี เดินล่วง ไม่ใช่หรอก เอ บี ซี เดินล่วง โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะฮะสำรวจ jungle แล้วก็ก๊อบลินนะฮะก็ขอจบคลิปนี้ด้วยกันไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อแต่ตอนนี้ฝนสลามตกแล้วนะครับ ก็ ปล่อยให้มันตกต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าไปยุ่งกับมัน <laughs> นะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย